อยากรู้ไหมอ่ะผู้ชายป่วยเป็นโรคอะไรมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง จากสถิตินะคะสำรวจออกมาแล้วนะคะพบว่าผู้ชายป่วยเป็นโรคมะเร็งตับนะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะสาเหตุก็คือมาจากการที่ได้รับเชื้อไวรัสตับอักเสบบีนะคะแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากๆนะคะแล้วก็การได้รับสารเคมีนะคะเข้าไปสู่ในร่างกายเราเป็นเวลานานๆนะคะและมักจะพบนะคะในช่วงอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะคะระยะเริ่มแรกของอาการของโรคมะเร็งตับนี่ค่ะก็ยังจะไม่แสดงอาการจนกว่าว่าก้อนเนื้อนะคะจะโตขึ้นแล้วค่อยลุกลามไปยังส่วนต่างๆค่อยแสดงอาการเหล่านั้นออกมานะคะอาการก็คือว่าน้ำหนักลดลงนะคะโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะมีอาการเบื่ออาหารนะคะทานเข้าไปก็มีแต่คลื่นไส้อาเจียนนะคะเจ็บตรงช่องบริเวณท้องบริเวณด้านขวานะคะขาทั้งสองข้างนี้ก็บวมโตนะคะผิวหนังซีดเหลืองนะคะ ตาเหลืองท้องโตนะคะแล้วก็มีอาการแบบเมื่อยล้าอ่อนแรงไปเลยนะคะอุจจาระก็สีซีดลงนะคะนี่ก็คือเป็นลักษณะของอาการของคนที่จะเป็นโรคมะเร็งตับนะคะนี่แหละค่ะก็คือว่าเป็นโรคที่ผู้ชายนะคะในปีที่ผ่านมาเป็นมากที่สุดนะคะ